สวัสดีครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนกองนางนะครับผม ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม วันนี้ซึ่งโรงเรียนนี้ได้ ปิด ปิดชั่วคราวนะครับ เพื่อทำการบูรณะใหม่ ครั้งนี้ก็ได้มาบูรณะโรงเรียนโรงเรียนกองนาง เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ข้างในภายใน เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างใน ตกแต่งอะไรแล้วบ้างทำอะไรเสร็จแล้วบ้าง วันนี้ก็ผม มาอยู่กับช่อง Thai E San นะครับฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปดูข้างในนะครับผม ว่าข้างในเขาปรับปรุงกันยังไงเขา เขาทำงานกันกี่คนข้างใน คือมีแต่จิตอาสานะครับ จิตอาสาทั้งหมดเลย มีครูอยู่สองคนนะฮะวันนี้ผมจะพาเข้าไปดูเข้าไปเลย ไปกัน นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาถึงข้างในโรงเรียนแล้ว วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูว่าข้างในเขาบูรณะกันยังไง แล้วเขาทำงานกี่คน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาดูข้างในเลยนะครับ ไปกันเลย อันนี้อาคารเก่านะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็จะเป็นพวกโรงเรือนพยาบาลนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือจังหวะแรกที่เข้ามานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะ อันนี้คือหอประชุมครับ มาดูเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปดูข้างในโรงเรียนอาคารอนุบาลก่อนนะครับ เริ่มต้นที่อาคารอนุบาลก่อน ไปกันเลย
น้ำหยุดแล้วน้ำหยุดแล้ว น้ำหยุดเป็นจังหวะจังหวะ
มาลายตายแล้ว
น้ำมนต์ตัวต่อนี่เราออกยังไงน้ำมนต์ อันไหนคะ นี่ตรงประตูเลยน้ำมนต์ มันไม่ใช่ตัวต่อ อ๋อเอาอันนี้ต่อต่อออกเลย
ใครเป็นคนแต่งประโยคนี้นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมาผมผมก็เจอมาเลยไหม
ใช่ค่ะเด็กน้อย
ที่ให้สุดยอด
แต่ที่ตั้งซื้อนั่งห้อย
เออ อันให้เบิ้งเสียงเสียงค่อยๆได้เฮ้ เสียงใหญ่ๆ เสียงใหญ่ๆ อัน
ไม่
ได้
ห้าโมงก็กลัวแล้วคน
มาถึงไปก็มีดีแล้วได้ได้ข้างในมาดีแล้ว ได้ข้างใน ข้างนอกเด็กเด็กขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ เราก็ดีดีว่าสะอาดดีว่านะ สะอาดดีว่า เปิดใจกันต่างเปิดหลังคา
อันนี้เขาจะไปไว้เสร็จนี่ที่ผมไว้หลังที่เก่าหลังน้ำมันเดียวกันถูกไหม
ไม่ตัวต้องเริ่มขาดที่อื่นเอาลงมาได้เป็นอย่างที่เขา
ตัวไหน โอ้นี่บอกไม่น่ะสามนี่บ่
เออไม่น่าสาม
แล้วเสี่ยวลงอยู่เสี่ยวลงอยู่
เราขึ้นไปไว้ตั้งนั้น
เจ้าคุณไปไว้อย่างนั้น
แต่ตรงนี้ตรงนี้ของบ้านที่หอยอย่างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยวลง
ไม่ได้เอาขึ้นไปไว้หัน
จะลงมันแหง
ใส่ได้ขึ้น ไม่ดีนะ
ลงมันแหง ดูได้หน่อยน้อย โอ้ยแหน่ลืมอีกนะ แล้วมื่อหน้ากันมาเห็ด ต่อไอ้นี่เขาล้างล่างล้างมือเนี่ย
อันนี้จะได้ยกไปคนละพ่อ
รู้ถึงว่าน้ำ
ได้จ้ะ
เออได้อยู่เอาตัวสูงอยู่ ไปสูงก็สูงเป็นประโยชน์ อันนี้เสร็จเป็นดำๆเออ ก็เอาลงมา เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นเด็ก ก็สะอาดดีแล้วเด้ แดงๆออก แดงๆเนี่ยเออ ออกเลยกลางไปน่ะแดงคือ แม่ถือคือถามมันดูซอยกัน
โอ้ยอันตั้งหัวเปียกไปแล้ว
อะไรนะลูก หนูหนูทำอะไร
อะไรคะ หัว หัวเปียกหมดแล้ว
หัวเปียก
หัวเปียก
ใส่เสร็จอยู่
เดี๋ยว
จัดการเครื่องเก็บออก
ลื้อลื้อไม่ใช่ว่า
แผ่นปูนนั้นออกมาซะ แล้วก็ไว้คงเดิม
Remix song by Madian Fairuz Yahoo.